นอย่างเงี้ยเอาหัวไปยัดอย่างเงี้ย ทามี่เป็นฝรั่งมานั่งอ่านเกมซูเปอร์บัสก็คงแบบเล่นช้าๆเดี๋ยวมันก็ออกมามง <laughs> แต่วันนี้ก็ไม่ได้คลิปตัด Valorant ลงเลยแต่ก็สนุกนะ ถือว่าแบบ
สนุก
เล่นแบบวัดฝีมืออะไรอย่างเงี้ย
สงสาร
แต่ก็ไม่ได้คลิปเลยสคริปต์เพราะแพ้หมดเลย แต่ทามี่ว่าทามี่ก็ไม่แย่นะ ถ้าเล่นบ่อยๆก็คงถ้าเล่นแรงบ่อยๆมันก็ว่าน่าจะขึ้นไปเรื่อยแหละ
เทคทูกะฮัมมิดา ร้องไงให้เลท
Prepare to engage.
ทั้งลิงทั้งซาต้าเลย
Stand your ground.
เดินแน่อีมีน่าอีลูกฉันเกี่ยว
แล้วซิปอยู่กับทามี่เหรอ
เอออ๋อมากันหมดเลยเนาะคือยังไงมันยังไงพิศวาสกูเหรอ
มาวิระวังระวัง แล้วมันอาจจะเดินเกมดีก็ได้ตัวละครมันประหลาดอ่ะ
I will have order.
ไอ้กลัวมี
โอ้มันเอามีหน้ามา
ให้นะมึงกระตุย
เฮ้ยทามี่ก็สู้มีหน้าได้อยู่เนี่ยทำเล่นไป
Scorching Brand.
ดูดิ ดูดิ เออเก่งอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมาทอสนะเป็นฮีโร่ที่ดี
แหมพี่จูโจ้เลยแบบชอบไง
Holy splendor.
เฮ้ย แม่กูมาสิเดี๋ยวก็เอาเชือกคาดตูดแม่ ขอฮาทูเป็นผู้หญิงอ่อนหวาน
Scorching Brand.
ไม่ได้
Stand your ground.
ไม่ใช่เรื่องที่จะขอกันเป็นเขา
Splendor.
ไอเวน เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
First blood!
สักวันหนึ่งนะ
Scorching Brand.
มึงยังไม่กลับไปรีเลือดกูจะเอาเคียวตวัดหน้ามึง
ต้องมี
มีหน้า
An ally has been defeated.
กลับไปแล้วมีหน้ากู
An enemy has been defeated.
Happy
I have seen
birthday to me ยืนรอเธอตรงนี้
Enemy double kill. Double kill.
แล้วแหละ
ลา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  อ้าวแพ้ดัน
เนี่ย
แพ้ดัน
ไอ้เหี้ยทุกคนละทำมี
แพ้ดัน ทำให้โคตรแบบมีความสุขเลยผมอยู่กับมีน่าเนี่ย
ว่าวิโคตรมีความทุกข์เลย กูตัน ฆ่าไปลิงเข้าต่อกูตันลิงซาตามา
กูว่าลิงมึงมาแน่เลยวะมีน่า
เลย เดี๋ยวดี
You have defeated an enemy.
ลาลา ลาลากูมึนเลยไอสัตว์ ไหนๆก็จะตายแล้วเอากูมึนสู้เลย
Scorching brand.
Slayer has been defeated.
แม่งเอ้ย
You have been defeated.
ถึกไม่พอวะ ฮึฮึ
แอนกับกูอีกนะ
ฮึฮึ ฮึฮึ ฮึฮึฮึ
The good shall never perish.
Retreat!
ถ้ามันเดินไกลจังวะ
นั่นดิ มันออกกำลังกาย
I have seen the face of evil.
ทำอ่อนไหม
อ่า
มีเพื่อนเรียกจนคอจะแตกแล้วมั้ง
กูอยู่บนนะนะ อ๋อ
อยู่บนนะนะ บนเนี้ยเพื่อนเลยเรียกไง
อ๋อ ไม่รู้นี่นะ
เรียวลี่เรียวลี่ยืนทำอะไรก็ไม่
Guide this towards our glorious future.
เอ้า เป็นมอทอสต้องมึน เทคนิคการเล่นมอทอสไปดูได้ครับคลิปก่อนหน้านี้
An ally has been defeated.
ถ้าคลิปนี้ชนะนะ
Enemy double kill.
damage เราไม่พอเนี่ยจริงๆอะ แต่เราก็คงไม่
โนวิ
Have faith in your strength.
ซีเรียสอะไรมั้ง
โอ้โห
ปา ปาดัม ปาดัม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 
An enemy has been defeated.
ซิมแม่งหมดเลย กูให้มึงหมดทุก skill เลยทีหน้า ดวลกูไม่ทำมึงไงสัตว์ อย่ากูผิดเลยเป็นไงกูผิดเลยกูวิ่งผิดกูวิ่งใส่
Holy splendor!
creep มึงมันก็แค่เด็ก เคี้ยวใหญ่
An enemy has been defeated.
จะมาดาบใหญ่สู้ผมได้ไง พามพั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 ม
Enemy ultimate.
อย่า
Have faith in your strength.
ก็ออกเลยนะ
ดวลเมื่อไหร่สัตว์พวกมึงอะฮะดวลเมื่อไหร่สัตว์
You have defeated an enemy.
ได้เสมอ
An enemy has been
เจ็บ โว้ย
ทุบหน้ากู
defeated.
ทุบหน้ามึงไม่ได้ไงเวน กูทุบหน้ามึงไม่ได้ไงฮะ พัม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 
Your team has destroyed a tower.
ลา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  เล่นมอทอสทีไรง่วงหลับง่วงนอนทุกทีเลยไม่เข้าใจเหมือนกัน
I will have order.
เดี๋ยวกูก็ตัด อ่อนแม่ง <laughs> จบจบไป
โอ้ยอย่าทำร้ายกัน
ลิงมันไปไหนวะมันไม่ค่อยมาแก๊งเนาะ
มันเดินงงๆนี่ไง เดี๋ยวทำให้เดินไปดูลิงฮะ
Ultimate.
มึงลงนะ
Shut down.
มึง ลงนะ
ซิปแม่งรู้งานชิบหาย
Enemy double kill.
ป้อมจะแตก ขอบ เดี๋ยวผมกลับ หรือเปล่า damage ก็น้อยนิด ยืนแพร่มกับบัฟไปพัก ก็ไม่มีใครเห็น
ใคร
มันเลยสักคน
Ride this towards our glorious future.
ฟาร์มรอเหรอ
ผม ไม่มีใครช่วยมันยิงอะ
An enemy has been defeated.
เอ้า ได้เด้อ ทุบกูดิ ทุบอีกทีปะล่ะทุบหน้ามึงไอสัตว์ โดนเมื่อไหร่หอยมึงฮะ มาสิมาสิ เจ็บเว้ยต้องออกรีเลือดซะแล้ว
I will have order.
Your team has destroyed a tower.
ว้ายโดนตัดคอขาดเลย
Enemy onslaught.
ว้ายโดนตัดคอขาดเลย
Shut down.
อู้ขอใช้คลิปอัน
อ้าว
Double kill. Will have my revenge.
ถ้าไม่ไปการล่างโว้ยไปดันบน นะ
An enemy has been defeated.
ปั๊ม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 พาดัม
Stand your ground.
พาดัมพาดัมพาดัม
Your team has destroyed a tower.
มอทอสไม่สนุกเลยมอทอสน่าเบื่อหมดเลย พี่จูดิโอเขาเล่นไปได้ยังไงวะ
ใช่ไหม
Holy splendor!
เหมือน เป็นไงวะมูวี่อ่ะ
แบบนอนหลับตาแล้วก็ ไปอะ อาญาจะขนาดไหนวะ
ลิงมา
เอาทามีไปแทงให้หรือเปล่า
An ally has been defeated.
กดไอ้นี่ไม่ทันสกิลสอง
Enemy double kill. An ally has been defeated.
โอ้เจ็บชิบ หาย เอ๊ะมันไม่ใช่ละโบเบ้ คงยังไม่ได้ ลงแล้วล่ะคลิปเนี้ย
Enemy double kill. Shut down. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
นี่ถ้าพลาดอีกนี้แบบมันผลทีเดียวจบเลย
คิดถึงไวโอแมทเมื่อกี้จัง
Shunizu Babaho.
ยิงอย่างแรงเลย ไวโอแมทนี้ของไม่มีเลย
Stand your ground. I will have order.
โอ้โหแล้ว มันดูมีหน้ามันไม่ให้คีปมาตลอดทำไม่ลิง
Ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
ฟัง
Splendor.
อะไรของ อย่าไปเข้านะเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
มันก็ของมันไปเรื่อย
Have faith in your strength.
เนาะ
อะไรอะ
แล้วทำไมยอนมันธนูมันมาอยู่ข้างบนอย่างนั้นวะดูดิ
ก็ไม่นะ
ฮะ
ของ ข้างบนอะไร
ธนูมันลอยอยู่บนฟ้าของทอมมี่อะ
บักว่ะ
เออ
Scorching Brand.
ทอมมี่ไปเอาซาต้าก่อนนะ
An ally has been defeated.
I will have order.
โอ้ยลิง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ไปไหนอ่ะไปด้วยตี
Your team has destroyed a tower.
Holy splendor.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a
บางทีเราก็ง งๆอะเนาะ
In your strength.
tower.
บวกงงงก็เสือกชนะ ไอ้ตั้งใจบวกก็งงงมีหน้าก็ไปไหนก็ไม่รู้เอาที่บ้านมัน
Double kill.
You're done.
Your tower has been destroyed.
โดนยิงตายป่ะเนี่ย
Have defeated an enemy.
โอ้ยอนะ
อืมทำมีวิ่งไม่ไหวว่าเรือบูเวียนไม่ไหว
Onslaught.
จะจบแล้วใช่ไหมเนี่
An ally has been defeated.
ยจะได้ไม่กลับ
ได้มา กูจะเข้าไป
ไม่มีแครี่อะทา
Your team has destroyed a tower.
มี่
ถอยเถอะงั้นแหละ
Stand your ground.
เสี่ยง
อืม
เคลียร์คลิปเคลียร์บัฟมันกลับไปด้วย
Scorching Brand.
ขอบคุณครับ
I will have order. Holy splendor!
อันนี้เคลียร์บัฟมันเหรอ
ใช่เคลียร์มาเพื่อนเรา แพ้ชนะทำนี่ว่าอยู่ที่มังกรวะ ถ้าเราเอามังกรแล้วเราพลาดอ่ะเราแพ้เลย ว่าเพื่อนเราจะตีมังกร ปะ
Stand your ground.
ไม่
อืม
ว่าเพื่อนเราจะ
An ally has been defeated.
โดนตีปะ
ทามิ่ง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยกูโดนแล้วกูโดนไล่ล่ากูโดนไล่ล่า
An enemy has been defeated.
ที่ผ่านเข้าไปเอาเพื่อนนี้เพื่อนนี้หน่อย
มึงวิ่งหนี
Ruination!
ลิงยังไม่มานะ แอบเลยอ๋อลิงอยู่นู่น
อยู่
Dominated.
สบายสบายลิงอยู่นู่น
โน่น โรวี่ต้องกลับบ้านไปกันนะ
I have seen the face of evil.
เอามังกร เลย
โรวี่เลือดไม่มี
ได้กลับเลย
We will ride this towards our glorious future.
Your tower has been destroyed.
ระวังลิงงูเนี่ย
อืม มันเอามังกรอยู่ฝั่งนี้ โรวี่
Holy splendor!
เปิดทางก่อน
มาอยู่ดีๆวันเดอร์วูแมนก็ไปกันวะ
Stand your ground.
ระวังยิงเอาไว้โอนอื้อหือ
ตายปะ
Legendary! An ally has been defeated.
โรวี่แม่ง อีกนิดเดียวอ่ะ
You have defeated an enemy.
มาดูกล้องกูนี่อติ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 อยู่
I will have order.
ประกบล่าง
Ruination!
เพื่อเพื่อนอะ
Your team has destroyed a tower.
เพื่อป้อมอะ กูสุดใจอยู่แล้ว
Legendary!
กูไม่ให้มึงไปตี carry กูหรอก
Team has destroyed
carry มึงก็ยังโดนเกี่ยวอีกเหรอวะมึงควรพิจารณาตัวเองได้เลยนะครับเนี่ย
อะไรอีกวะของน้องฟ้า
อย่าไปไหน
An ally has been defeated.
อยู่กับกู อยู่กับฉันนานๆได้ไหมอย่าเพิ่งหนีไปให้ฉันต้องสม
Scorching brand.
Ultimate!
อยู่กับฉันนานๆได้ไหม
Holy splendor.
วิว่าลิงอย่ามาทางนี้ปะ
Scorching brand.
The Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
ไปไหนเนี่ย
มันเห็นกูปะ
ทันปะวะ
อ้าวอีกเวน โอ้ยกูตายไม่ทันมั้งโบวี่
Retreat! Retreat!
อย่านะ ถอยได้ถอยเลยทิ้งวันเดอร์
อย่างเงี้ยวีแค่ตันให้มัน
ลิงมันไล่มาลิงมันไล่ไปแล้ว อีวันเดอร์นี่เกินไป
ต่ออะ ต้องเข้าไปยังไงวะ
วันเดอร์เกินไป
Enemy has been defeated.
โบวี่ลิงนะ ลิงนะกำลังมานะ
Shut down.
มาแล้ว
An enemy has been defeated.
อืมกดไม่ทันนะ
An ally has been defeated.
แล้วดูเลือดลิงดิ รอของกูครบก่อนทีนึง
ทำให้ว่าไวโอแบบ
Has been defeated.
ไม่สุดว่ะ
Mi
Your tower has been destroyed.
ไม่รู้อ่ะรู้สึกว่ามันยัง
Labanin.
มันกลัวพลาดเปล่า
มัน อธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลย
เรากับมังกรอะ
เมื่อกี้มันยิงเมน่าไม่เข้าเลยนะ
เผลอๆคิด จบแบบจบดิขนาดสภาพเมื่อ กี้นะใช่ไหม
Stand your ground.
ถ้าล้วงได้ไล่ล้วงย้อนหมดเลยนะ
มันบอกอะไรนะ
มันให้ทามิไล่ล้วงยอนถ้าล้วงได้อะ
ได้เสมอเพื่อนนะ
โมวี่ที่ไปได้ยอนอะ เพราะโมวี่แบบรอเข้าแบบที่หลังเลยอะ
I will have order.
ลิงอยู่ในป่า
An enemy has been defeated.
ให้กูล้วงยอน
ล้วงลิงง่ายคนล้วงยอน
An ally has been defeated.
ลงแล้วไหนอะ
Holy splendor!
แคดดี้เราตายอ๋อ แคดดี้อยู่บ้านก็แคดดี้หายไปไหน
โบวี่
An ally has been defeated.
ทามี่แบบทำอะไรไม่ได้เลย
อืม
คีปเราไปเอ็นแล้ว
Your tower has been destroyed.
มันมีลิงก์
Stand your ground.
An enemy has been defeated.
สุดตัวเลยกูอะ
Enemy ultimate.
ย้อนเกิดย้อนเกิดโบวี่ย้อนเกิด
โมวี่
เอออ้าว
โอ้
Double kill.
ไวโอระวังลิง
An enemy has been defeated.
เขาดูทุบนะเขาดูทุบนะ โบ๊ะโบ๊ะ เป็นทัมมี่นะกูแอบแล้ว โบ๊ะ โบ๊ะ โบ๊ะ
An ally has been
ใช่เหรอวะ
ลิงยังไม่ทันเข้าเลย
defeated.
น่าแบบมันไปลึกขนาดนั้นอะ
อืม
มันได้
ลิง ดันคีบเข้าไปมันสู้คีบเราไม่ได้ คีบเรามัน ไปโมวี่ไป
An enemy has been defeated.
ใช้กูตี
ไป
Mi naho nathapanin
ได้ไหม
eval banin.
ยอนมานะ วูยอนมานะ วูแอบมาก่อน
Ultimate.
แต่วันเดอร์ไม่ยอมย่อท้อต่อความยากลำบากโบวี่ มาวันเดอร์โบวี่มา
My life for my people.
ขอก่อน ระวังซิปมันอมกิ้งมา
โอ้ไปแล้ว
Ruination!
An enemy has been defeated.
หมดที
โอ้โห
Shut down.
ทำไมวะยอนมันจะตายแล้วมันไปได้โล่จากไหนวะทำไมเต็มโล่เต็มหลอดเลยวะซิปเหรอ
ใช่ซิปมันโกรธ
Enemy triple kill.
ไม่พีคไม่พีคเราดันสูงสามทาง
บอกอะไรนะ
ไม่ไม่ไม่อะไรไม่รู้
ดันขึ้น3ทางเอาก็ได้มั้ง
อืมได้
ถ้ามีจะต้องออกเกาะสะท้อนแทนแล้ววะเจ็บจัง
อุ้ยทูเกิดทูเกิดครับ ยืนให้ดีนะพี่
แย่ว่ะโบวี่
เกิดบนก่อนนะพี่
อืม
ดูดิ
An ally has been defeated.
โอ้โหดันคลิปออกไปเรียบร้อยแพ้
An enemy has been defeated.
เอา เอา เอาเอา
อะไรวะ
เอา
Kill.
มึงเที่ยวมากอีฝั่งนู้นอะอะไร วะ
Mi naho
Triple
โอ้
nathapanin.
โห เมื่อกี้ถอดใจแล้วนะ ไปเว้ยพวกเรา ไปเว้ยชนะเว้ย ถ้าย้อนมาถึงแล้วยิงป้อมนะเราแพ้เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
อืม
มีคีฟอยู่ล่างด้วย
Stand your ground.
Onslaught.
เอาคีฟเข้าไปด้วย ใครเข้าไปทำอะไรตรงนั้นนะ
อันนี้
ยืนแล้วซิปไม่เอาแล้วอะ โอ้โห
Victory.
มันเป็นไปได้ยังไงครับคุณผู้ชม
I